เมื่อหนุ่มโสดอารมณ์เปลี่ยวคนหนึ่ง ได้เจอกับสาวสวยห้องข้างๆที่เขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ เขาจึงตัดสินใจจีบเธอผ่านผนังห้องของเขาทุกๆวัน โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เขาคุยด้วยนั้น มันใช่เธอจริงๆไหม
สปอยแมน
สวัสดีครับ พบกับผมสปอยแมน วันนี้ผมจะมาสปอยกับหนังสุดสยองที่มีชื่อว่ารักหลอนกำแพงลวง จาก Seoul Ghost Stories ที่ได้ออกฉายไปเมื่อต้นปี 2022 และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็มาฟังสปอยกันเลยนะครับ เริ่มเรื่องที่คิม ชายหนุ่มในวัยทำงานคนหนึ่ง ที่กำลังวุ่นวายกับการขนข้าวขนของของเขาเพื่อเข้าอพาร์ตเมนต์ใหม่ โดยรวมทุกอย่างนั้นช่างลงตัวกับเขาเป็นอย่างมาก แถมอพาร์ตเมนต์ใหม่แห่งนี้ยังอยู่ไม่ห่างจากที่ทำงานของเขาเท่าไหร่นัก จากนั้นเมื่อคิมขนเสร็จ มันก็กลับมีสิ่งสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขานั้นเกิดหงุดหงิดขึ้นมานิดหน่อย นั่นก็คือเสียงเคาะกำแพงมาจากห้องข้างๆที่ดังอยู่เป็นระยะระยะในขณะที่เขานั้นกำลังขนของเข้ามา แม้ตัวของเขานั้นจะอยากออกไปต่อว่าให้รู้แล้วรู้รอด แต่เขาก็คิดว่านี่เป็นวันแรกที่ได้เข้ามาอยู่ จึงไม่อยากให้มันมีปัญหา หรือเสียฤกษ์งามยามดีในวันแรกนี้ไป เช้าวันต่อมา ขณะที่คิมกำลังจะไปทำงานด้วยสภาพที่ดูอิดโรย เพราะเขานั้นแทบจะนอนไม่ได้เลย เนื่องจากเสียงที่ดังรบกวนมาจากห้องข้างๆแทบตลอดทั้งคืน แต่แล้วในตอนนั้นมันก็กลับมีหญิงสาวคนหนึ่งที่รีบวิ่งเข้าลิฟต์มาพร้อมกันกับเขา และความเงียบภายในลิฟต์มันก็ได้ทำให้หญิงสาวเธอเอ่ยทักคิมขึ้นมาก่อน พร้อมกับแนะนำตัวเองว่าเธอนั้นพักอยู่ห้องข้างๆของคิม ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ นั่นทำให้คิมที่ได้ยินแบบนั้น อยากที่จะพูดถึงเรื่องที่เธอส่งเสียงดังจนทำให้เขาไม่ได้นอน แต่เมื่อได้มองหน้าของเธอ เขาก็กลับไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกไป จนต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไปทำงาน แต่ในขณะที่เธอเดินออกไป คิมก็กลับเจอโบผูกผมของเธอตกอยู่บนพื้น แม้เขาจะพยายามเรียกเธอว่าเธอทำของตก แต่เธอก็กลับไม่ได้ยิน จนทำให้เขาต้องเก็บมันกลับมาไว้กับตัวเองก่อนในตอนนั้น ในคืนนั้นหลังจากที่เลิกงาน คิมก็ได้กลับเข้าห้องมาด้วยอาการที่ดูเหนื่อยล้า แต่จู่ๆเขาก็กลับได้ยินเสียงเคาะกำแพงดังขึ้นมาอีกเหมือนเดิม เขาจึงคิดว่าหญิงสาวคนเมื่อเช้า คงอยากจะพูดคุยอะไรกับเขาอีกแน่ๆ เขาจึงดีดตัวลุกขึ้นนั่งพร้อมกับพูดคุยกับเธอผ่านผนังห้องนั้นในทันที แต่เมื่อพูดถามออกไปมันก็น่าแปลกใจ ที่ไม่มีเสียงพูดของเธอตอบกลับเขามาเลย นอกจากเสียงเคาะกำแพงที่ดังตึกๆตอบกลับเขาออกมาเพียงเท่านั้น คิมจึงพอจะเข้าใจอะไรได้บางอย่าง ว่าถ้าหญิงสาวเธอเคาะสองครั้ง นั่นหมายความว่าเธอตอบว่าใช่ แต่ถ้าเธอเคาะเพียงครั้งเดียว ก็หมายความว่าเธอนั้นตอบว่าไม่ใช่ และนั่นก็ได้ทำให้คิมเขารู้สึกสนใจในตัวของหญิงสาวคนนี้เป็นอย่างมาก เขาจึงเอ่ยชวนเธอไปกินข้าวด้วยกันกับเขาในคืนวันศุกร์ และดูเหมือนว่าหญิงสาวคนนั้นก็ได้ตอบตกลงเขากลับมาด้วยความยินดี หลังจากวันนั้นทั้งสองก็ได้พูดคุยผ่านผนังห้องด้วยกันมาเรื่อยๆจนมาถึงเช้าวันศุกร์คิมที่ตื่นเต้นและเฝ้ารอวันนี้อย่างใจจดใจจ่อเขาก็ได้เจอกับเธอในขณะที่กำลังจะออกไปทำงานเข้าพอดีคิมจึงพูดเกริ่นๆถึงเรื่องที่ได้นัดกันในคืนนี้กับเธอแต่ดูเหมือนว่าหญิงสาวเธอจะงงๆเล็กน้อยและพยายามเอออไปกับคำพูดของคิมโดยที่ตัวของคิมนั้นก็ยังคงมั่นใจว่าต้องเป็นเธอแน่ๆที่คุยอยู่ด้วยกันกับเขาผ่านผนังห้องแทบทุกคืนจนในที่สุดเวลานัดทานข้าวกันก็มาถึงคิมที่รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากแต่เขาก็กลับไม่เห็นวี่แววของเธอที่จะมาตามนัดของเขาเลยเขาจึงตัดสินใจเดินกลับขึ้นมาที่ห้องของตัวเองอย่างถอดใจพร้อมกับเคาะผนังคุยกับเธอที่อยู่ห้องข้างๆดูอีกครั้งเพราะเขาคิดว่าเขาอาจจะเร่งรัดเธอมากเกินไปที่เจอกันไม่กี่ครั้งก็ชวนไปนั่งกินข้าวด้วยกันซะแล้วแต่ดูเหมือนว่าคิมเขาจะคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่างเขาจึงหยิบโบที่หญิงสาวเธอทำตกไว้ในวันก่อนขึ้นมาและรีบนำไปคืนเธอที่ห้องในตอนนั้นทันทีเพราะเขาคิดว่าวิธีนี้อาจจะทำให้เธอกับเขาได้พูดคุยกันอย่างเปิดอกเกี่ยวกับความรู้สึกหลังจากนั้นขึ้นมาก็ได้แต่เมื่อคิมเขากดกิ่งและเคาะประตูห้องเรียกเธอมันก็กลับไม่มีเสียงใดๆเลยตอบรับเขากลับมานอกจากประตูของห้อง1604ที่เปิดอ้าออกเพื่อเชิญให้เขาเข้าไปเมื่อคิมค่อยๆเดินเข้ามาด้านในเขาก็กลับไม่เจอใครที่อยู่ในห้องเลยสักคนแถมสภาพของห้องก็ยังเละเทะไปหมดไม่เพียงเท่านั้นยังมีใบแจ้งเตือนกองเอาไว้มากมายอีกต่างหากนั่นทำให้คิมที่เห็นแบบนั้นเริ่มรู้สึกกังวลใจขึ้นมาแปลกๆจนเขาหันไปสะดุดตากับตู้เสื้อผ้าที่วางพิงกำแพงกั้นห้องฝั่งเขาเอาไว้ซึ่งมันไม่มีทางที่ใครจะเคาะตู้นี้และส่งเสียงไปถึงห้องของเขาได้ในที่สุดความจริงบางอย่างก็เริ่มปรากฏเมื่อเขารีบวิ่งกลับมาที่ห้องของตัวเองพร้อมกับพยายามแกะวอลเปเปอร์ที่มีรอยขาดตรงผนังฝั่งเขาออกเพื่อดูว่าในนั้นมันได้มีอะไรซ่อนเอาไว้อยู่กันแน่และทันทีที่คิมเขาได้เห็นสิ่งที่อยู่ด้านในมันก็กลับทำให้เขาต้องตกใจกลัวจนแทบจะบอกไม่ถูกเมื่อมันมีศพสองศพที่โดนห่อไว้อย่างดีถูกเก็บซ่อนเอาไว้อยู่ภายในผนังห้องของเขาแถมมือข้างหนึ่งของศพที่ไม่ได้ถูกห่อมันก็กลับพุ่งมาจับที่มือของเขาจนทำให้เขาเกิดตกใจความสับสนและความหวาดกลัวเริ่มทำให้คิมที่ได้เห็นแบบนั้นพยายามที่จะหนีแต่แล้วเขาก็กลับโดนบางสิ่งบางอย่างจับตัวของเขาเอาไว้ได้พร้อมกับห้องของเขาที่ค่อยๆถล่มลงมาราวกับว่าประตูมิติบางอย่างได้ถูกเปิดออกและพาชีวิตของเขาในโลกนี้เข้าไปอยู่ในโลกนั้นอย่างไม่มีวันที่จะได้กลับออกมา หลังจากคืนนั้นข่าวมากมายต่างพากันตีข่าวถึงศพสองศพที่คิมเจอซึ่งมันเป็นศพของคู่สามีภรรยาที่อยู่ห้องข้างๆที่หายสาบสูญไปนานแล้วอย่างไร้ร่องรอยและตำรวจก็คาดว่าคิมอาจจะเป็นคนร้ายที่ทำเรื่องทั้งหมดนี้ก็ได้เพราะในตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าคิมนั้นเขาได้หายไปไหน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังที่มีชื่อว่ารักหลอนกำแพงลวง จริงๆแอดก็ยังคงสงสัยเหมือนกันว่าสิ่งที่คิมเจอนั้นมันคืออะไรอาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือผีเจ้าสาวที่อยู่ในกำแพงมาหลอกเพื่อไปเป็นตัวตายตัวแทนกันแน่แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับ Seoul Ghost Stories ในตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดกันหน่อยนะครับสัญญาว่าจะอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ